มื้อนี้มีอาหารอีสานลาบก้อยซอยจุ๊ โดนโดนได้กินเทื่อพี่น้อง เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านของเรา ต้องขอโทษคนที่บ่มักกินดิบเนาะพี่น้องเนาะ
ที่
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
ผมได้เอาไว้ครับ
อาหารแต่ละพื้นที่แต่ละ
ของดี
บ่อนบ่คือกัน
อันนี้ผมว่าท่านต้ม
ลาบก้อยซอยแซพ่อแม่พี่น้อง หมูตับ ตอนซ้อนครับ ตับล้วนๆเลย ซอยจุ แบบอีสานบ้านเรา เห็นแล้วน้ำลายแตก ลาบก้อยซอยจุ ฝีมือพ่อครัว อีสานขนาดแท้ เนื้อสดๆใหม่ๆ ตับล้วน
เหนื่อยนะ มันสั้น สะโพกด้วยเนี่ย
แม่นบ่
แม่นครับผมจริงๆมันคือปุ สะโพกด้วย ลูกเป็นลูกเลย
แจ่วเพี้ยขมๆบ่วะนี่ ต้องใส่ เนื้อแน่นๆแดงๆ ใส่ตั้นแม่นบ่ เนื้อมีแต่เนื้องามๆ ลาบก้อยซอยจุ อาหารอีสาน ตับ เนื้อติดมันเขาเอิ้นหยัง
เสือร้องไห้มันกรอบไหนเนี่ยมะพร้าวมัน
เสือร้องไห้ อันนี้คันไทนาแม่นบ่
เป็นแพนากับผ้าคีริ้ว
เลือดอีสานเต็มขั้น ซอยจุ เนื้อแดงครับ
ฉีกใส่ลาบใช่ไหม เลือดพวกเขา
มื้อนี้ก็มีลาบก้อยซอยแซ อาหารอีสานของ บ้านเรา
โอ้ซ่อนตัวนี้ กับตับตรงนี้ตับง่ามกระดอกกระเดีย สายตับแล้ว มีเจ้าเดียวที่สั่งได้แบบนี้
อุ้ยตับหวานๆพี่น้อง
เอาหวานๆเนาะ จุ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 ตับจุตับจุตับครับจุตับ <laughs> จะไปกินคำใหญ่กันว่ามันบ่ดี